ด่วนตำรวจเอาจริง ห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด ใครฝ่าฝืนคุก 20 ปี ปรับ 2 ล้านบาท เริ่มแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะคะ ไม่อยากโดนรีบฟังด่วนค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญ มาแจ้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดมินขออนุญาตถามนะคะว่า คุณมี 2 ล้านบาทไหม ถ้าไม่มีวางไฟแช็กในมือลงเดี๋ยวนี้ เพราะนี่คือราคาที่คุณต้องจ่าย ถ้าคิดจะเผาค่ะ โดยล่าสุดนะคะ อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่า การเผาทุกกรณีมีโทษหนัก มีโทษทั้งจำทั้งปรับ โดยแบ่งออกเป็น 3 ระดับความรุนแรงดังนี้ค่ะ ระดับที่ 1 นะคะ ใครเผาในพื้นที่เกษตร ไร่อ้อยหรือเผาขยะในพื้นที่โล่ง จนสร้างความเดือดร้อนอันตรายให้กับคนอื่น โทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาทค่ะ ระดับที่ 2 นะคะ การเผาในเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะ โทษก็จะหนักเพิ่มขึ้นอีกคือ คุก 1-10 ปี ปรับสูงสุด 200,000 บาทค่ะ และระดับที่ 3 อันนี้โหดสุดนะคะก็คือ ถ้าใครเผาป่าเป็นวงกว้างเกิน 25 ไร่นะคะ เตรียมตัวรับโทษหนักจำคุก 4-20 ปี และปรับสูงสุดถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ฟังข่าวนี้จบแล้ว ยังไงก็รบกวนท่านผู้ชมช่วยกันบอกต่อ แชร์ข้อมูลข่าวสารนี้ให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง และคนในครอบครัวของท่านให้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกๆ คนได้รับทราบว่า การเผาทุกกรณีมีโทษหนัก มีโทษจำคุกมากสุดถึง 20 ปี ปรับสูงสุดถึง 2 ล้านบาท ถ้าทุกๆ คนรู้กฎหมายข้อนี้อย่างทั่วถึงกัน ทุกๆ คนจะได้ระมัดระวังจะได้ไม่ทำผิด จะได้ไม่ถูกจับถูกปรับค่ะ คือแอดมินจะบอกว่าการเผาทุกกรณี นอกจากอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้รับอันตรายแก่ทรัพย์สินและชีวิตแล้ว ฝุ่นควันจากการเผา ยังก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพในระยะยาวอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความปลอดภัยควรหยุดการเผาทุกกรณี เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเอง และคนที่คุณรักค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารนี้จากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ Facebook ของหน่วยงานราชการค่ะ